ประตูสองรอบ
ประมาณห้ารอบ
ท่านใช้วิธีปั๊มมือนะครับ
ว่า เราลงไป
อืม
ท่านใช้วิธีปั๊มมือ
สองรอบแล้วเนี่ย
นะครับปั๊มมือบริเวณ
เออ
หนาวแล้ว
ทางออกแล้วท่านก็ย้ายพื้นที่ได้โดยที่จะไปโซนด้านหลังหรือโซนด้านหน้าก็ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรผ่านประตูสองรอบนะครับ
นี่ทัศนียภาพบนเซ็นทรัล
บัตรผ่านประตูซื้อแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับบัตร่ผ่านประตูซื้อแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับถ้าท่านจะย้ายโซนนี้โซนเป็นโซนที่สองและโซนที่
นี
ลมเย็นแบบนี้ไม่ค่อยสบายเลย
สี่ ใช้วิธีปั๊มมือนะครับใช้วิธีปั๊มมือเอานะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยนะครับบางท่านไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซื้อบัตรสองรอบเลยเหรอไม่ต้องนะ
เออ
ชิงช้าอะไรอ่ะน่ากลัว
ครับ เราเป็นทีมงานเดียวกันนะครับเราเป็นทีมงานเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นก็ซื้อบัตรเพียงรอบเดียว
ผ่านไปแค่สองรอบ
เออ
นะครับซื้อบัตรเพียงรอบเดียวเท่านั้น
รอบนี้หนูก็จะไม่ไหวแล้ว
อืม
รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
สำหรับอีกสักครู่หนึ่งเครื่องเล่นในโซนด้านหลังก็จะเปิดให้บริการแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งเครื่องเล่นในโซนด้านหลังก็จะเปิดให้บริการแล้วเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะโซนเดินไปโซนด้านหลังก็อีกสักครู่หนึ่งก็ไปได้นะครับไปได้เลยนะครับโดยโซนด้านหน้าตอนนี้ชิงช้าสวรรค์ก็คือ